ตรงนี้แสงไม่สว่างดูนกไม่ได้ ฮัลโหล
เองต้องถ่ายอย่าทำอย่างนั้นเองต้องถ่ายด้วย มืดสิมืด
อย่าเลิกลักกี้นี่นก อย่า สวัสดี
ถ้าไปเกี่ยวทำไมชิน เดี๋ยวก็มีเชื้อโรค เรื่องดี
ชุดโกโกวา ชุดโกโกวา ชุดโกโกวา
นกนี้มันมีปัญหา
ทางครับวันนี้อยู่กับวันที่สอง เมื่อคืนพ่อเจอนกนะฮะ วันนี้นกอยู่ตรงนี้ เห็นโบ ดูหน้ามันน่าจะตื่นนะ เดี๋ยวแอบเข้าข้างหลังดีกว่า ลักกี้ก็อยู่ด้วยนะฮะ เดี๋ยวนะผมจะไปยุ่งกับมันทำไมวะ อืม โอเคนะ วันนี้ไม่มีอะไรแค่มาถ่ายนก โกโก